ท้ายรถบรรทุกคันหนึ่งนะ มันมีข้อความที่น่าสนใจ ปกติเวลาเรานั่งรถเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะ รถบรรทุก จำนวนไม่น้อยเลยนะก็จะมีข้อความ อยู่ท้ายรถนะ แล้วก็หลายข้อความก็ ให้ข้อคิดได้ดี และบางคนเนี่ยถ้ามีอารมณ์ขันสักหน่อยนะมันก็จะ ยิ้มหัวได้นะกับข้อความ บางข้อความเหล่านี้เนี่ย แต่ถ้ามองดีๆมันก็เตือนใจเราได้และชวนให้คิดได้ แตกแขนงออกไป อย่างมีข้อความหนึ่งนะ ท้ายรถบรรทุกเขียนว่า ทุกทางออกมีปัญหานะ อันนี้เหมือนกับว่า เขาจะ พูดสวนนะ กับคนที่มักชอบพูดว่า ทุกปัญหามีทางออกนะ แต่จริงๆเนี่ยมัน มันสะท้อนอะไรหลายอย่างให้ ให้ได้คิดนะ เราจะมองว่าเนี่ย คนที่มองว่าเนี่ยทุกทางออกมีปัญหานี่เขามอง โลกในแง่ร้าย ส่วนคนที่มองว่า ทุกปัญหามีทางออกนะมองโลก ในแง่ดี ก็ได้ หรือจะมองว่า คนที่มองว่าเนี่ย ทุกทางออกมีปัญหานี่เขา เป็นคนชอบมองลบ นะส่วนคนที่มองว่าทุกปัญหามีทางออกนี่เป็นคนที่ชอบมองบวก ก็ได้เหมือนกันนะ ไอ้มองโลกแง่ดีกับมองบวกนี่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะ ในความเห็นของอาตมาแล้ว คนที่มอง โลกในแง่ลบ กับคนที่ มองลบเนี่ย ก็อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียว แต่ว่า มันก็มีอะไรหลายอย่างคล้ายกัน มองในแง่หนึ่งนะมันก็จริงนะ ทุกทางออกเนี่ย มีปัญหา โดยเฉพาะทางออกที่ เราคิดว่า มันรวดเร็วฉับไว หรือทางออกที่ ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมากเนี่ย มันก็จะ มีปัญหาตามมา อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะเรา กำลังวิตกกันเรื่องโลกร้อน และรู้ว่าเนี่ยไอ้ที่โลกร้อนเนี่ยเพราะว่ามันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ ไอ้ก๊าซนี่ก็เกิดจากการเผาไหม้นะเผาไหม้น้ำมันเผาไหม้ถ่านหิน และการเผาไหม้น้ำมันเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เกิดจากรถยนต์นะ เพราะนั้นเนี่ยวิธีที่จะบรรเทาปัญหาโลกร้อนได้คือว่า ใช้รถยนต์ นะที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันกันให้น้อยลง ไอ้ที่จะ เลิกใช้เลยนี่ก็เป็นไปไม่ได้ ทางออกคือว่า เรายังใช้รถได้ แต่ว่า เปลี่ยนจากรถที่ ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันก็มาเป็น รถไฟฟ้า อันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยนะมันก็ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้เรียกว่าไม่มี ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ ออกมา จากการเผาไหม้เลยเพราะมันไม่มีการเผาไหม้นะ มันมีแต่การใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ แต่คราวนี้แบตเตอรี่เนี่ย นะ ข้อดีคือมันไม่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ ในการขับเคลื่อนรถยนต์ แต่ว่า ปัญหาคือ เวลาผลิตแบตเตอรี่เนี่ย มันต้องอาศัย แร่ธาตุหลายอย่าง เช่นพวกลิเธียม หรือว่า พวกแร่ธาตุที่หายาก นะ ไอ้แร่ธาตุพวกนี้เนี่ย เวลาจะถลุงหรือเวลาสกัดเนี่ยนะ พวกมันต้องใช้ พลังงานเยอะ ซึ่งก็มักจะต้องใช้น้ำมันหรือถ่านหิน ก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น ในกระบวนการ สกัด แร่เหล่านี้ แล้วมันไม่ใช่แค่สกัดหรือถลุงแร่เหล่านี้เท่านั้นนะเวลาจะทำให้มันบริสุทธิ์เนี่ย ก็ต้องผ่านกระบวนการที่ใช้พลังงานเยอะ ก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาอีกนะ ยังไม่นับชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนของก๊าซชิ้นส่วนของแบตเตอรี่เนี่ย ซึ่ง บางอย่างก็ผลิตและผลิตไม่ได้ด้วยไฟฟ้านะมันต้องใช้น้ำมันหรือถ่านหิน แค่นั้นไม่พอนะไอ้แบตเตอรี่เนี่ย พอมันหมดอายุการใช้งาน มันก็ต้องทิ้งแล้วกลายเป็นขยะ แล้วก็เป็นขยะที่นะเรียกว่าเต็มไปด้วยสารพิษ นะจะเผาก็ไม่ได้นะ จะฝังไว้ใต้ดินก็มีปัญหา ก็กลายเป็นว่าเนี่ยทางออกนะ ของการ ใช้พลังงาน นะ โดยไม่ใช้ การเผา น้ำมันในการขับเคลื่อนรถยนต์ นะ ทางออกก็ดูดีนะแต่ว่ามัน มีปัญหาตามมานะว่า จะทำยังไงนะกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ ถลุง และ ผลิตหรือสกัด นะแร่ธาตุเหล่านี้ รวมทั้งจะทำยังไงนะกับ แบตเตอรี่นะ ที่มัน หมดอายุการใช้งาน อันนี้ก็เรียกว่าทุก ทางออกมีปัญหา นะเป็นตัวอย่าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ เราก็จะไปมองแต่เพียงเท่านี้นะว่าทุกทางออกมีปัญหา ทุกปัญหาก็มีทางออกเหมือนกัน นะ ก็ต้องมองตรงนี้ด้วย มันก็เหมือนกับคำพูดว่าเนี่ย ในวิกฤตมีโอกาส อันนี้ก็เป็นการมองในแง่ดีหรือว่าเป็นการ <coughs> มองบวก ว่าอย่ามองแต่ เวลาเกิดวิกฤตจะมองแต่ปัญหานะมันมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันนะทุกโอกาสนะก็มีวิกฤตนะ อันนี้ก็อาจจะพูดว่าเป็นการมองในแง่ร้ายแต่มันก็เป็นความจริง นะทุกโอกาสมีวิกฤต ก็เหมือนกับ ในสุขเนี่ยในทุกข์มีสุขนะ อันนี้มองแบบบวกนะในทุกข์มีสุข อย่างที่พระเจ้าตรัสนะ ผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบนะ หลายคนก็สามารถพบความสุข ท่ามกลางความเจ็บป่วยท่ามกลางความสูญเสีย หลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะเจอทุกข์นี่ก็มีเยอะนะนะ พระอรหันต์จำนวนมากเลยนี่ท่านหลุดพ้นจากความทุกข์เพราะเจอทุกข์แสนสาหัส นะในทุกข์ไม่มีสุขนะแต่ขณะเดียวกันในสุขก็มีทุกข์นะ คนที่มีความสุขมากๆนี่ ก็เหมือนกับว่า มีความทุกข์เนี่ยรออยู่ หรืออาจจะกำลังมีความทุกข์อยู่ก็ได้ในท่ามกลางความสุข เหมือนคนที่มีเงินมากมายร่ำรวย ประสบโชค ได้ลาภถูกลอตเตอรี่ ได้กำไรมหาศาลนี่แต่ก็ มีความทุกข์มีความเครียด มีความกลัดกลุ้มใจ นะ อันนี้เรียกว่า มันเป็นความจริงทั้งสอง นะ ทั้งสองประโยคนะ ในวิกฤตนะมีโอกาสแล้วก็ในโอกาสก็มีวิกฤต เช่นเดียวกันนะทุก ปัญหามีทางออก อันนี้เราก็ต้องรู้จักมองด้วยนะอย่ามองแต่ปัญหา จนมองไม่เห็นทางออก คนที่มองเห็นแต่ปัญหามองไม่เห็นทางออกนี่ก็เรียกว่ามองแต่ลบนะ แต่คนมองบวกนี่เจอปัญหา เขามองเห็นทางออกด้วย นะขณะเดียวกันเนี่ยทุกทางออกก็มีปัญหา อันนี้ก็จะเรียกว่าคนมองลบเนี่ยนะ คนมองบวกก็เห็นแต่ทางออก แต่คนมองลบนี่ก็เห็นว่ามันก็มีปัญหาด้วยนะ ซึ่งก็เป็นการมองที่มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเราไป ยึดติดกับ การมอง อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปนี่มันก็ทำให้เราเห็นความจริงไม่ครบถ้วน นะ เพียงแต่ว่าคนที่มองบวกนี่ก็จะมีความสุขได้ง่ายส่วนคนที่มองลบก็จะมีความทุกข์ได้ง่าย แต่ว่า จะให้ดีเนี่ยก็ต้องมองให้เห็นทั้งสองส่วนนะ ก็คือว่า ทุกทางออกทุกปัญหามีทางออก แต่ก็ อย่าลืมว่าทุกทางออกมันก็มีปัญหาเหมือนกัน นะ เวลาเจอสุขนะก็อย่าลืมนะมันมีทุกข์แฝงอยู่ และเวลาทุกข์ก็อย่าไปหมดหวังเพราะว่ามันมีสุขที่รอการค้นพบจากเรา นะ คนเรานี่ถ้าว่ารู้จักมองทั้งสองด้านแล้วเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นี่มันก็ มันก็ช่วยนะทำให้เราเนี่ยสามารถจะออกจากทุกข์ แล้วก็ไม่หลงเพลินในความสุข เวลามีปัญหาเราก็ไม่ได้ท้อแท้ท้อถอยเพราะเราเชื่อว่ามันมีทางออก และมองดีๆมันก็เจอจริงๆทางออกบางอย่างก็ มันไม่อยู่ที่ข้างนอกนะมันอยู่ที่ข้างในนะ อย่างที่ตั้นติดนาทานบอก the way out is in ทางออกอยู่ข้างใน อยู่ที่ใจ นะ ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันแก้ไม่ได้ เช่นความสูญเสียความเจ็บป่วย นะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกถ้ามันแก้ข้างใน นะปรับใจของเรา นะมันก็ ไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้นะ นี่เราก็ต้องมองตรงนี้ด้วยนะว่า ทุก ปัญหามีทางออก นะแต่ก็อย่าลืมว่า เวลาเจอทางออกแล้วนะ ให้ลองดูดีๆว่า มันมีปัญหาตามมาด้วยหรือเปล่านะโดยเฉพาะปัญหา โดยเฉพาะทางออกที่แก้ด้วยเทคโนโลยี แก้ด้วยการ นะไป ปรับเปลี่ยนข้างนอก นะ ไปจัดการข้างนอกเนี่ย มันก็มักจะมีปัญหาตามมาไม่ช้าก็เร็วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฉลาดในการมองให้ครบถ้วนทั้งสองอย่าง มีทั้งมองบวกแล้วก็มองลบนะ ไปควบคู่กันนะ แล้วก็ในช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจะมองเห็นความจริงได้ครบถ้วน นะไม่หลงเพลินในสุขแล้วก็ไม่จมดิ่งอยู่ในความทุกข์นะหรือว่าปัญหา อ่ะเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังก็อิตาผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ